สวัสดีครับ อยู่ผม intharatfight นะครับ วันนี้ก็กำลังจะเดินทางไปชกมวยนะครับ แล้วอยู่กับน้องครับ
เทวอนครับผมชกคู่ที่สามสิบห้า
วันนี้เป็นไงเรา
ทองครับ เหรียญทอง
ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมวันนี้
ครับ
เจอกันครูดามยี่สิบห้า
เวลาสามทุ่ม
เดี๋ยวขึ้นรายการให้ดูนะครับ
โอเคครับ
ชิงแชมป์ครั้งแรกครับสากลมวยสากลครั้งแรก
ไปครับ ไปฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ครับ
ก็ผ่านมาอีกวันแล้วนะครับ หลังจากต่อยเสร็จเมื่อคืนนะครับ หลังจากชกเสร็จเมื่อคืน ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เชียร์ผมนะครับผม เมื่อคืนก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ได้แชมป์KrudanFight ยี่สิบห้า ได้มาครองแล้วนะครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็เมื่อวานผิดหวังไปครับ แพ้กลับไปแก้ไขพัฒนากันใหม่ โอเคครับ
ถือว่าได้ประสบการณ์
ใช่ครับประสบการณ์
ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆไปนะครับ
ใหม่
เดี๋ยวเราจะไปดู
คลิป
ไปดูคลิปเมื่อคืนกันนะครับ
โยก
แล้วมาวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับ ข้อบกพร่องตรงไหนอะไรมั่ง
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Please welcome Tavon intharatfight ครับค่าย intharatfight มาเจอกับ Box สิบสอง นิตินัน showing off his counter speed. Wow, fast. Oh, fast. This is a good one. It's a good one, guys. ของดีครับคู่นี้คู่ของดีของดี นิตินันครับ เริ่มแย่สวนบ้างแล้วครับ เทวอน โอ้โอ้สะอาดครับหมัดเมื่อกี้สะอาด เทวอนขอเช็คมือเลยเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ปิวอะไร เล่นกันต่อเล่นกันต่อ แค่หมัดเดียว เทวอนต้องเดินแล้วล่ะครับ โดนไปเมื่อกี้ต้องโต้ฮะอ่านิตินันครับแย่ล็อกไว้ก่อน ตัดจังหวะไปก่อน เออ Body ไม่โดนฉลับนิดเดียว โอ้แต่เร็วจริงนะเมื่อกี้ก็เฉียวเอวนิดเดียวนะป๊อกเลยนะ อ่านิตินัน one one two ฮะ อ่ามีครับของมาโชว์ครับดีใจมากพี่ได้เห็น เออไปนิดนันยิงเฟนค้ำระยะไว้เออเทวอนครับ one two three four five I love you มาเป็นเพลง เทวอนครับ อ่าครับเช็คระยะกันอยู่ test reflex ดีกว่ามันเป็นการดวลของ reflex ครับตอนนี้ เนี่ยไม่ได้มี เฮ้ยของดีของดีโอ้โหเมื่อกี้แบบมีเด้งแล้วไม่มีกลัวด้วยโอ้โหของจริงมันมันอ่านจิตกันว่ะ ต้อง play ต้องสร้าง play ใหม่ๆโอ้ย โอ้ย มันต่อยกันเร็วจัดแต่มันต่อยล้มกันนะนี่ เออเขาแลกคนละทีแลกคนละทีเมื่อกี้ อ่าเทวอนนิตินัน แหมของดีไว้ นิตินันครับเร่งไปเช็คโอ้ยระยะโอ้ยสวยไปกี้คอกาดแต่แข็งครับไม่ทะลุ เทวอนเล่นครับเทวอนอยากเล่นครับ กาดบีบแคบแล้วครับอยากมุดโอ้ยเสียวนิดเดียวครับโอ้ยเขาเริ่มติดกาดแล้ว อ่าหลบด้วยโอ้โหนี่กระดาษจังหวะมุกเข้าแล้วเนี่ย โอ้ยเอ้ยเลยเอาละเอาดีดีนะครับโอ้ย แม่ของดี มันจัด อยากกลับเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง เอ้ยเดี๋ยวมึงโชว์โบสเดี๋ยวโดนจริงเหรอวะ แม่โชว์โบสโชว์โบส อ่าเทวอนครับเฮ้ยอ่า spirit spirit เทวอนไม่เอาครับ เหมือน เหมือนหนังเรื่องทรอยอะ เฮกเตอร์เจออะคิลิสอะสะดุดหินเขาปล่อยให้ยืนใหม่อะอ่า
ตอนนี้ก็
เออนิตินันเดินบ้างนิตินันเดินบ้าง
แดงเป็นฝ่ายรุกนะน้องเจมส์นะ
อยากลุกบ้างครับเมื่อกี้ให้เทวอนเดินนะแต่ไม่โดน
เออ หลังจากเป็นฝ่ายรับมาอ่าปลดยกครับปลดยก
อ่า โอเคผมว่าไอ้หมัดสองหมัดที่มันโดนนี่แหละจะเป็นตัววัด
ต้องบอกว่าคู่นี้อนาคตดีทั้งคู่เลย
ดีทั้งคู่ผมบอกเลยเก่ง
ทรงมวยนี่ได้เลยนะ
มันอ่านเกมมันดีด้วย
การสเต็ปเท้านี่นะออกซ้ายขวานี่โอ้โห
อืมแต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกเลยพี่ เมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่ว่าไอ้หมัดสอง อ้าว let's go round three final round fight เออเออแลกคนละทีมันแลกแขนถึงกันด้วยนะเคาะคนละทีแต่ใครเจ็บกว่าเดี๋ยวดูกันเออเออเทวันเอาจริงแล้วเทวัน combo สี่หมัด body shot body shot head shot head shot นิตินันเอาอีกนิตินันชอบเขาชอบของแบบนี้ นี่โอ้ body head แลกกันโอ้ได้คืนโคตรสวย แม่งเสมอเลยอ่ะสุดยอด เออโอ้ยอ่าได้คืนนำมาโอ้ยแลกคืนไปอีกอะไรวะเนี่ย
คู่นี้ต้องบอกว่าหนักใจแทนกรรมการทั้งสามท่านด้านล่างนะ
โอ้ย สะใจว่า
เออ
โอ้ยเคาะไป
มันคือคู่ขี้สูสีมากเลยอ่ะสไตล์การชกอะนะ
อ่า body ไป
เออ
ไป กินกันไปกินกันไปกินกันมาโอ้โหอย่างกับมาคอส เขายังเล่นมาคอสอยู่กันใช่ไหมยุคนี้ เออเฮ้ยเฮ้ยเริ่มอืดหรือเปล่าเริ่มอืดแล้วว่าท้ายยกยังไงเออ อย่าเพิ่งเริ่มอืดดิ เตรียมมาห้ายกนี่สามยกเอง เออ body โอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทวอนไม่เอาดอกแบบนี้ผมเห็นรู้จักแล้วผมรู้จักน้องเขาแล้ว อ่าแลกกันแลกกัน ไอ้ข้อดีข้อดีไปไอ้ตัวไม่ไม่ติดไม่ติด โอ้ยมีม้วนไอ้สวยชอบชอบเออหน่อยอยากเล่นนะมันต้องอยากเล่นนะเออ
สไตล์การชกอย่างนี้นะน้องเจมส์เราต้องวัดใจกรรมการทั้งสามท่านนะ
ฮะ
เออจะออกไปทิศทางไหนเออ
มันมันไม่รู้เลยฮะ
เออ เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้อีกไม่กี่นาทีเราก็รู้นะครับ พอหมดยกที่สามแล้วครับอ่าวัดใจกรรมการนะ อ่า
แม่สุดยอดคู่นี้
กรรมการสามท่านครับสามในสองนะครับ
โอ้โหสุดยอดเทวอนสุดยอดนิตินันสุดยอด ขอบคุณที่ And the winner for this fight is the Red Corner นิตินัน ไม่ต้องเสียใจไปบอกคะแนนมีอยู่หนึ่ง มันมีอยู่ดอกเดียวเองอะ มันดอกเดียวจริงๆเห็นใจกรรมการมากจริงๆอยากให้เสมอแต่แบบอ่ะเมื่อกี้มันมีรายละเอียดชัดเจนอยู่
ครับ
ยกหนึ่งก็เหมือนเราแบบ ตามแผนเราก็เหมือนเราจะไปเล่นจังหวะฝีมือเขาก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไปดูจังหวะก่อน แล้วเป็นไง
เดิน พยายามเดินเบียดครับ เดินเบียดแล้ว แต่ว่าทำไม่ได้ เขาไวด้วย
คู่ชกเขาเร็วด้วยนะเขามาเร็วคู่ชกก็เก่งเลยของเนวิน
ใช่ ก็โดนจังหวะ สอง ก็เป๋เหมือนกันครับ <chuckles>
ก็มีจังหวะหลวมลูกเนื้อยกยกแรกแต่ก็มันก็ยังไม่ห่างกันมากแต่ก็เขาไว
ใช่จังหวะหลวม
ตอนในหัวคิดไงบ้างยกหนึ่ง
ใช่ ก็น่าจะทำ เดินเบียด เดินเบียดเขาเข้ามุม แล้วจะ จัดการให้อยู่ แต่ว่าเขาไวจริง ๆ เลยไม่ผ่าน
ยกสองยกยกสองนี่แบบต้องเดินแล้วเนาะ
ใช่ ยก สอง คือต้อง
ยกสองนี่ต้องเดินละ
จัดการให้ได้ คือต้องเอาให้อยู่มุม หรือว่าติดเชือกจริง ๆ ครับ
ยกสอง ของเนวินยกสองก็เหมือนขยับเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ เดินเร็วขึ้นครับ
เหมือนเดินเร็วขึ้นนะเป็นไงยกสอง
ก็
ในมุมเรา
พยายามเดินเร็วขึ้นครับ แต่ว่าไม่เจอตัวครับ เขาไว เขาไว
แต่แต่ก็ได้อยู่
ได้อยู่พอ
แต่ก็ได้ได้ แรกๆกับเขาอยู่แต่ก็ต้องยอมรับคู่ชกเขาด้วยนะคู่ชกเขาก็ก็เร็วไม่ธรรมดา
ใช่ พอโดน ใช่ครับ ไม่ธรรมดา
ฝีมือเขาก็ไม่ธรรมดาเลย
ใช่
แล้วเป็นไงยกสอง
ก็ คิดว่าตอนแรกกะว่าจะบีบเขาเข้ามุมอยู่ แต่ว่าคราวนี้ไปพลาดโดนปุ๊บ แล้วตกใจครับ ไปพะวงหมัดมากกว่า
ด้วย
เลยเข้าไม่ติดตัว
ด้วยแบบว่าสรีระด้วยของคู่ชก
ใช่ ดู
เออ
นิดหน่อย นิดหน่อย
เรา เราก็ไม่ได้ว่าคู่ชกหรอกแต่แบบ
ใช่
เราก็เล็กกว่าด้วยอ่า
ใช่ครับ
ต่อยน้ำหนักเขาด้วย
ใช่ นี่ขึ้นมาต่อยน้ำหนักเขา
อืม
ประมาณนั้น
แล้วสรีระเขาแย็บต่างคนต่างแย็บเขาก็จะถึงก่อนอาวุธเขาจะโดนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ก็มีช็อตที่น่าชื่นชมนะจังจังหวะเขาลื่นใช่ไหม
ใช่ๆ
จังหวะเขาลื่นเออเรา
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับผมนี่สำคัญ
เราเราก็ไม่ซ้ำก็ดีซ้ำเนี่ยถามว่ามันก็ไม่ใช่มันไม่ได้เรียกว่าลูกซ้ำมันก็ยังอยู่ในเกมเขาลื่น
ใช่ อยู่ในเกม
เราทำเขาได้ไหมเราทำได้แต่รวมภาพรวมเราไม่ทำดีกว่านะ
ใช่ครับผม แต่นักกีฬาเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
โอเค ใช่
โอเค
อ่ะยกที่สามเมื่อกี้ก็ทางทีมงานเราก็ทางทีมงานทางพี่เลี้ยงเราก็บอกให้ในวินเดิน
ก็ ใช่ครับเดิน
เดินเร็วๆเดินติดตัวเลยเพราะว่า
เดินติดตัวไปเลย
อยู่ห่างเสียเปรียบ
ช่วงเขายาว
พอดูจากยกที่สองเขายาวกว่า
ใช่ครับ โดนเย็บ
ใช่พอยกสามก็เดินก็ทำได้ดีต้นยกนะต้นยกก็
ต้นยกทำได้ดี
เดินไปเข้าเข้าไปแลก
ใช่ครับ
เขาบ้างเราบ้างแต่
ทีต่อทีเลย
ที่ที่แต่ว่าเราก็เสียเปรียบเรื่องแรงปะทะนะ
ใช่ แรงปะทะแล้วก็ยาวโดนครับ เราเสียอาการ
อืมเป็นไงพอเดินเข้าไปแล้ว
ก็
ทีที
มีชา ชาเหมือนกัน พยายามจะสวนเขา แต่ว่าดันใช้ลมมากกว่า
ภาษามวยก็คือว่าแบบว่าภาษามวยก็คือแบบว่าพอชนกันแล้วเรายุบเราเล็กกว่า
ใช่ อืมใช่ครับ
แรงปะทะแรงอะไรเราน้อยกว่าก็ยุบ
ใช่
ก็ถือว่าก็ทำได้ดีแล้วทำเต็มเต็มที่แล้ว
ทำได้ดีใช่ครับ
ก็แบบไม่ต้องเสียใจเราได้
ใช่
ได้ประสบการณ์ด้วยได้อะไรด้วย
ประสบการณ์ แล้วก็ รู้จักในมวย
แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องยอมรับคู่ชกเขาด้วยนะคู่ชกเขาไม่ธรรมดานี่ใหญ่ก็ใหญ่ด้วยเก่งด้วยเร็วด้วยฝีมือด้วยใช่
ใช่ เก่งจริง ไว เราจังหวะสองดีมาก ดักดีมาก
อ่ะต่อไปเดี๋ยวไปดูคลิปผมนะครับ
ฉลาด
เดี๋ยวไปดูคลิปผมชิงแชมป์มวยสากล
Let's go
แต่เป็นไฟแรกนะเป็นไฟแรกที่ชกมวยสากลแล้วก็ชิงแชมป์เลยรายการครูดามเดี๋ยวเราไปดูกัน
<chuckles> จัดไปครับ
เอาฝั่งนี้โอเค นักกีฬาพร้อม นี่คือ main event ของวันนี้ครับ ของKrudanFight ครั้งที่ ยี่สิบห้า ศึกชิงเข็มขัด ในพิกัดน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์วันนี้นะครับทั้งสองคนก็ได้ฝ่าฟันครับผมเวทีแห่งนี้ไต่เต้ามาจนถึงจุดนี้สองคู่เอาละครับเข็มขัดนี้จะเป็นของใคร เดี๋ยวเราไปดูตัวนักมวยกันครับ เปิดตัวมุมแดง ขอเสียงต้อนรับ อินทราชโซเจชั อ่า อินเทอร์ เออ พร้อมจริงพร้อมจริงชอบครับ นี่พี่บอลอันนี้ขลังจริง สั่งมาเนี้ยขลังจริง
ของจริงของแท้ใช่ไหม อ่ะ
ไฟ
อ่าพบกันที่สามยกครับสองนาทีพักสองนาทีครับคุณนี้
ครับผม Break going in. Wanna get a first pick. Oh, อินทรัต
นักชกฝ่ายน้ำเงินนี่น่าโอ้โหมวยถนัดซ้ายด้วยนะครับ น้องเจม
นี่ครับไทยฝรั่งเศสเจอกันครับ ว้าผิวรู้แล้ว แม่มียิ้มด้วยมองยิ้ม อ่าโอเคเริ่มอ่านจังหวะกัน อ่าเข้าพร้อมกัน เอาใหม่เอ้ย uh, beware of your environment <laughs> I would say. Okay, okay, Briak moving in. อ่าโอ้ย เดี๋ยวก่อนมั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 นพื้นหรือมันรองเท้าเนี่ย เพราะอันนี้มันมาตั้งแต่กลางเวทีนะ ระวังระวังนะ โอเค เบรียครับ moving in อินทราชครับเคาน์เตอร์ ครับเช็คระยะครับ อ่า You need more results. We need more results for the belt. Briak moving, checking, checking him. Briak just checking. อินทรายังไง ออกก่อนครับอ่าโดนล้วงออกตาม โอ้ย เออ โอ้โห Round two, let's go. Fight. เช็คครับโอ้สปริง สปริงครับอ่าเช็คการ์ดเช็คการ์ดเช็คการ์ดครับ อินทราเช็คการ์ดแต่บรีแอคสืบเข้าครับ โอ้ยแหม่มันจังหวะดวลแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ บรีแอค moving in slowly. But อินทราออก first ออก first อะไรวะ อินทราออกหมัดก่อนฮะ ตัดจังหวะไปก่อน เอ้ย Okay, test is a test. Is that moment of jumping in. Very small window for both fighters. ครับ Briak เอ้ยแน่จัง deflect ดี หลอกกันได้ หลอกกันดี อินทราชครับ ตัดจังหวะด้วยการออกก่อนครับ ส่วนบรีแอกหาจังหวะไหลเข้า โอเคบรีแอกลัวครับ ติดการ์ดติดการ์ดหมดทั้งคู่เลย แขนล็อกเอาไว้ เฮ้ย คมนะเนี่ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยอาเยี่ยมมาเริ่มมั่นใจแล้ว confidence confidence โอ้จังหวะปะทะได้สองสามเซต Final round นะครับ We have to make the result clear for the final round for the belt. Okay, nice weave there by Briak. ศึกเดือดครับ อ่าครับเรียก counter misses อินทราช โอ้ยต่างคนต่างเล็งแผนเดียวกันไหมเนี่ย เล็ง body ขึ้นหัว เอ้ยเป็นการนะ ต้องเอาต้องเอาแบบเคลียร์ เอ้ย ดอกเคลียร์มาหรือยัง The clear shot Let us witness อยากดู เออ โอ้ย เอาละอินทราโอเออ โอ้ย เอาละอินทราโอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห footwork ดีมาก Balance balance very good โอ้ย เออ เอออินทราบอกเอาอีก อ่าฝั่งนู้นบอกให้เดินบอกให้เดิน ฝั่งนู้นบอกให้เดินฮะ เบรียกเดินแน่เบรียกเดินแน่ เออ Make it clear. You want a clear shot มา Confirms it, confirms it. เข้าไปเลย เข้าไปเลย Go in, go in. เอ้ย โอ้โห footwork มันแหมก้าวดีจริงๆ ทั้งคู่เลยนะ สาวสอง step นี่คือหลุดเลย เอ้ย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 โอ้ยสัตว์เอาจริงแล้วเนี่ย เอาจริง เอาจริง โอเค มามา And we let the referee collect the scorecard.
ก็ ครูดาบครับโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์ของเรา อ่าฝ่ายแดงครับ เป็นฝ่ายชนะ
พี่ดามารอครับมอบเข็มขัดแล้ว เอาละครับ ผู้ชนะครับ สำหรับศึกนี้ในการชิงเข็มขัดของเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ได้แก่ มุม แดงครับอินเทอร์เรส อินทราชสอเจ็กชัย
ก็ได้คาดเข็มขัดไปนะครับน้องเจมส์นะ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยมากๆเลย
อโยธยาไฟยิม
ก็เป็นไงครับพี่ชายยกแรก
ก็ตามแผนที่ทีมงานเราวางไว้ให้ก็ ด้วยจากที่การที่เราศึกษา ศึกษาคลิปเขาซ้อมเขาอะไรนะเขาก็
อืม
เขาเป็นมวยสากลแบบเขาต่อยมานานแล้วเขามีประสบการณ์เยอะกว่าเราอะเราครั้งแรก
อ่าชกชกมานาน
ใช่
อืมเป็น
เราดูดูคลิปการซ้อมเขาเขาก็แบบ เขาเร็ว
อืมเร็ว
เขาเขาเป็นอ่ะถือเขาเขาเป็นเลยอ่ะแบบดูจากคลิปการซ้อมก็
เบสิกอะไรเนี่ย
ก็ทำการบ้านพอสมควรอยู่แต่ พี่เลี้ยงเราก็บอกว่ายกแรกก็ยังไม่ต้องรีบลองเล่น
อืม
ลองเล่นจังหวะฝีมือ
ใช่ดูดูดูเนี่ย
เล่นจังหวะไปกับกับเขาดูก่อน ใช่ก็ก็ไม่คิดว่าจะทันเขานะยกแรกอ่ะก็
อุ้ย
ก็ลองแบบเล่นไปดู
แล้วนี่เจอมวยซ้ายด้วยหรือเปล่าครับ
อืมใช่มวยมวยซ้ายด้วย
มวยซ้ายด้วย เป็นไงครับ
ถ้าถ้ามวยซ้ายถ้าเป็นมวยไทยมันจะต่อยง่ายนะแต่มวยสากลมันต่อยมันต่อยยาก
อืม มวยสากล
เหมือนแต่ว่ามันเหมือนแบบ ใครถลำแบบหรือใครพลาดแล้วไม่พ้นหลบไม่พ้นอ่ะแบบมีสิทธิ์แบบหมัดเดียวเลย
อืม คือสวนกันเลยถ้าคือใครพลาดก็อาจจะมีวูบมี
หล่นอ่ะ <laughs> อ่ามีหล่นอ่ะใช่
หล่นไปได้ โอเค
ก็ยกแรกก็ไม่ก็อึดอัดอยู่ก็เรายังติดแบบมวยไทย
ยังดูเชิงไปอยู่
เรายังใช่เรายังติดแบบมวยไทยเราไม่พิ้วเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม
คือก็รู้สึกว่าแบบยกแรกก็ความรู้สึกเหมือนว่า คือความเร็วแบบ ก็พอพอไปวัดไปวากับเขาได้อะหมายถึงกับพอวัดกับคู่ชกเขาได้อยู่ก็
อ๋อพอวัดพอวัด ได้
ก็เลยลองขยับขยับไปดูก็ยังไม่มียังไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากยกแรกครับ
ครับ เป็นไงพี่ชายยกสองเหมือนเขาจะเดินไวขึ้น
ใช่ก็ผิด ผิดคาดที่เราคาดไว้นะบางที
อืมผิดแผน
ไม่ได้ผิดแผนเราก็เราเราแค่คาดไว้เฉยว่า
อืม
เขาจะมาเล่นฝีมือ
อ๋อแต่
เขาจะแบบทำให้เราเดินแต่ยกสองออกมาปุ๊บเขาขยับเข้าหาเราเลยเหมือนแบบ
ใช่เขาเป็นเขาเป็นฝ่ายเดิน
ครับเหมือนเขาขยับเข้าหาเรา
อืม
ก็ ในใจก็เลยแบบลองวัดดูเลย
อืมไปยืนปักหลัก
ก็ที่แรกที่แรกอะวางแผนไว้ว่ายกสองยกสามอะ เราอะต้องเป็นฝ่าย บล็อกแขนแน่นๆคิดแค่ว่าเราเราไม่เป็นเท่าเขาอะมวยสากลเราอาศัยบล็อกแขนแน่นๆแล้วมุดเข้าไปแลกกัดตัดลำตัวสลับล่างสลับบนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ป้อง ป้องกัน อืม ลองบวก
แต่ ยกพอพอดูจากยกแรกคือว่าคิดว่าความไวพอสู้เขาได้ก็เลยยกสองเลยแบบคือลองยืนระยะห่างดูเล่นรักษาระยะแล้วก็
ใช่ อืม
เล่นอาวุธยาวๆเขามันก็แบบเหมือนแบบไม่ค่อยมีใคร ออกอาวุธมากส่วนใหญ่จะเป็นชิงจังหวะมากกว่าเพราะซ้ายกับขวาแล้วก็แบบต่างคนต่าง
ใช่จริง
ไม่ประมาทด้วยแบบว่า
ใช่
ถ้าแบบกลัวหลุดทีเดียวหรือว่าอะไรทีเดียวแบบ แล้วเราโดนสวนมาโป้งเดียวอย่างเงี้ยมีสิทธิ์
ใช่
มีสิทธิ์หล่นได้
ใช่เราก็ต้อง
เราโดนได้เขาโดนได้
เอาเอาชัวร์ด้วย
ใช่
ออกชัวร์ๆออกสุ่มสี่สุ่มห้าเราก็อาจจะโดนด้วยสถานการณ์ เขาเดินมาด้วยครับ
ใช่แต่ก็คิดนะว่าถ้ามีโอกาสบวกก็อยาก อยากอยากแบบว่าถ้าแบบว่ายืนชนกันติดวงในอยากบวกก็ แบบรู้สึกว่าอยากบวกอะแต่คือจะให้เดินเข้าไปบวกกับเขาเลย
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ถนัดอีกเพราะว่า
ใช่
เราไม่มีเอาพูดตรงๆก็คือเราไม่มีสเต็ปเท่าเขาแบบว่าการเข้าไปเข้าทำอืมก็มันก็เลยลำบากก็เลยต้องรอเขาเขาแท็กเข้ามา
ใช่ครับ อืม
แล้วค่อยบวกเนี่ย
โอเค
ประมาณนี้ยกสองก็ยังไม่มีอะไรมาก
ครับ โอเค เป็นไงบ้างครับพี่ชายยกสาม
ยกสามก็ทีมงานเราก็บอกว่าให้ออกเยอะๆหน่อย
อืม
อย่าออกแค่หมัดเดียวอย่าออกทิ้งแค่หมัดเดียวก็ให้ออกเป็นชุดออกเป็นคอมโบถ้าพยายามอยู่แต่คุยเขาก็เร็ว
ใช่ เร็วเร็ว
เขาเขาก็เร็วอะไรวันนี้ก็
ด้วยสเต็ปเท้า footwork
ใช่ก็พยายามอ่ะพยายามแบบมีจังหวะก็อยากจะออกเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเป็นไงครับ มั่นใจไหมครับ ยกสามว่าคะแนนนำหรือว่าขาดอะไรไหม
มั่นใจไหมก็ตอนแรกเขาก็พูดตรงๆก็ยังไม่ไม่มั่นใจเลยยกสามก็
อืม
ไม่ได้มั่นใจสักตอนเลยมาก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขานับคะแนนอะไรยังไงแบบลูกมวยอะไรยังไงของมวยสากลนะนะ
อืม ครับ
แล้วก็มาที่มั่นใจจริงมาได้ลูกจังหวะบวก
อ๋อ ปลายยกสาม
เออยืนบวก
อืม
ปลายยกกลางยกเนี่ยยืนบวกกันแล้วคือเขาโดนของเราอ่าเรามีจังหวะ
อ่า เขาโดนแล้วมีอาการให้เห็น
ลูกหล่นลงไปแล้วก็
ใช่
คิดว่าพอลุกมาก็เหมือนแบบเขาอ่อนแรงลงไปแล้วก็
อา
เราได้ลูกแข็งแรงกว่าก็เอาลูกไล่แขนมวยไทยมาช่วย วงในก็เราเราไม่เป็นไงวงในเราไม่รู้เราจะผลักต่อยอะไรยังไงแล้วก็กดเราก็ไม่เล่นวงใน
อืม กดแขน ใช่ โอเค
ระยะประชิดก็กดแขนไว้เหมือนมวยไทยอย่างเดียว
อืม
กดแขนนั้นไว้
เพื่อบังเก็บแขนเขาไว้ด้วยเผื่อเรา
ใช่เก็บแขนไว้อย่างเดียวใช่ให้กรรมการแยก
โอเค
ก็มามั่นใจจริงๆก็นั่นแหละลูก
ลูกบวกจังหวะ
ลูกบวกจังหวะนั้นที่เขาหล่นที่เขาล่วง
โอเค
ที่เขาล่วงหล่นลงไปใช่
ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไหมครับ คิดพอดีกว่า
มันมันก็เกินคาดพี่แล้วก็
อืม
แล้วเราต่อยสากลครั้งแรกด้วยเราก็ไม่ไม่มีประสบการณ์เลยก็
อือฮึ
ซ้อมสิบวัน
อืม
ก็ได้ยิมพี่ยิมพี่จ้ำฟิฟตี้ไฟ
อืม fifty Fight
พี่ยิมพี่จ้ำพี่จิไทเทนเนอร์พี่จิเข้ามาช่วยปรับเทคนิค
เทคนิคโดยการเทรนกัน
เสริมนิดหน่อย ใช่เขาเขาบอกปรับอะไรได้ไม่มากหรอกเพราะระยะมันสั้นสิบวัน
ใช
ก็เน้นลูกแข็งแรงเข้าไปแล้วก็อาวุธอะไรคอมโบอะไรประมาณนี้มันก็
่ อืม
ไม่มันก็ไม่ได้ใช้เท่าเท่าที่ซ้อมแต่ก็เราก็อยากใช้แหละแต่คือแบบจังหวะด้วยจังหวะด้วยประสบการณ์เรามันมันไม่มีคือว่าเราก็ไม่รู้มันจะใช้ไงเราก็กลัวหลุดกลัวหลวมด้วย
ครับ อืม แต่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ
ใช่
สำหรับกองเชียร์สำหรับอะไร มองผมว่าทำออกมาได้ดี
ก็ครั้งแรกก็ถือว่าเกินคาดครับได้ได้ประสบได้ประสบการณ์
ใช่ เกินคาดมาก
ได้ได้แบบว่าได้ลองอะไรใหม่ๆ
ครับ
ครับก็
ทำได้แล้ว
ใช่ก็ได้แชมป์ของครูดามมาครับก็ ภูมิใจครับ
ครับผม
แชมป์อะไรก็ภูมิใจหมดอะขอให้ได้เป็นแชมป์อะ
ใช่ฝากติดตามพวกผมสองคนต่อไปด้วยนะครับ
เออ อืมครับ ก็รอติดตามพวกเรานะครับ ว่าจะ ไปในรูปแบบไหน มวยสตรีท
ใช่ มีมวยสตรีท
ก็จัดเรื่อยๆครับ ก็ยังจัดอยู่ แล้วก็จะมีส่งพวกน้องๆในทีมก็จะมีทีมเพิ่งสร้างทีมกันก็เริ่มหัดมวยกันบางคนก็ยังไม่เป็นตั้งแต่
อืม
เอามาหัดเอามาอะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็
ครับ
อนาคตมวยในมวยสตรีทนะพูดถึงเรื่องมวยสตรีทก็จะมีจัดมวยรอบอ่าไม่มีค่าสมัคร
อืม ไม่หรอก
ชิงเงินรางวัลอะไรอย่างนี้มวยรอบมวยรอบสตรีทต้องรอติดตามดูไม่มีที่ไหนเคยจัดแน่นอน
ครับ แล้ว มวยสตรีทนี่จัดอยู่ที่ไหนครับพี่ชาย
ก็ที่หลักๆของเราก็ตลาดราชพฤกษ์เมืองเอกอยู่รังสิตนี่
อืมรังสิต
อ่า
โอเคราชพฤกษ์เมืองเอก
ใช่อันนี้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 คือที่หลักๆของเราอ่าและอนาคตก็จะมี ฝากเนี่ย แบบเอามาบอกนิดนึง
อืม
จะมี
สปอย
รายการรายการอ่ามา spoil นึงมีรายการใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งรายการ ชื่อรายการว่า ก้าวแรกสู่สังเวียนอ่าจะเป็น
อ่าก้าวแรกสู่สังเวียน
จะเป็นอารมณ์แบบไปสัมภาษณ์นักมวย แบบ
อืม
จุดเริ่มต้นของเขา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ อ่าแบบมันก็จะแตกต่างจากที่อื่นก็เป็นอารมณ์แบบคุยแบบว่าไม่เป็นทางการมากคุยสนุกสนานกันไปกับ
อืม
กับพวกพี่ๆพวกที่คนที่แบบแขกรับเชิญต่างๆ
อ่า โอเคครับ
อะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ